สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Sneaker and Running Thailand นะครับนี่เลยร้านเรานะฮะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนามบัตรแบบใหม่แล้วนะครับ ก็ลูกค้าที่ซื้อรองเท้าเราไปก็จะได้นามบัตรแบบใหม่แถมไปด้วยนะฮะนี่เลยนะครับ ติดตามได้ที่เพจเลยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้านะครับรองเท้าวิ่งนะฮะซึ่งก็หลายๆคนก็เอาไปใส่เป็น sneaker นะครับใส่เที่ยวเพราะมันใส่สบายมากนะฮะเป็น Nike รุ่นอะไรนะครับ Nike Lunar Glide เจ็ด นะครับนี่เลย Glide เจ็ด นี่ฮะเรานำเข้าจากอเมริกานะครับนี่ ยู เอส ดี นะฮะ วันนี้เรามารีวิวสี ขาวนะครับ ซึ่งก็ สีนี้ก็หายากพอสมควรนะครับ สวยมากครับสวยมากรองเท้า เนี่ย สีขาวนะครับสีขาว วัสดุนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นผ้าตะข่ายที่ยืดได้นะฮะตรงนี้ยืดได้หน่อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นผ้านะครับถัก ขึ้นมานะฮะโลโก้เนี่ยโลโก้เป็นเป็นสีนะครับเป็นสีที่เราสกรีนลงไปนะครับเป็นสีดำแล้วก็ทรงส้นรองเท้าเนี่ยก็จะเป็น พลาสติกไฟเบอร์นะครับซึ่งก็แข็งด้วยยืดหยุ่นด้วยเป็น Dynamic Support ซึ่งมันจะช่วยประคองข้อเท้านะฮะประคองข้อเท้าเนี่ยตรงเนี้ย ช่วยล็อกข้อเท้าเราเวลาเราใส่เดินใส่วิ่งนะฮะมัน มันจะช่วย support ข้อเท้าเราไม่ให้พลิกไปพลิกมานะครับ พื้นเป็น Lunarlon นะครับ Lunarlon นี่ฮะ พื้นรองเท้าเป็นอย่างนี้นะครับสีเขียวนะสดใส สีขาวนะฮะ ตัวนี้ก็มีปลอมนะครับมีปลอม ซึ่งตัวไหนนิยมเนี่ยก็ปลอมกันหมดนะฮะ ตัวนี้ Made in China นะครับ แต่ว่าเป็นเกรดอเมริกานะครับเกรด ยู เอส เอ นะฮะซึ่งจะต่างจากพวก Flyknit นะครับก็พวกนี้ก็จะเป็นเวียดนามอะไรอย่างเงี้ย นี่ นะครับ สวยครับตัวรองเท้าสวยพื้นดำตัดด้วยเขียว นี่ฮะ ก็สำหรับคนที่ใส่วิ่งทั่วไปนะครับก็วิ่งระยะไม่ไกลมาก นะครับ แต่มันเบานะครับมันเบาเบามาก แล้วก็สวยด้วยนะครับ แล้วก็ใส่เที่ยวใส่เที่ยวก็สวยงามครับผม ก็ใครสนใจนะครับ รองเท้า Nike นะครับ Lunar Glide เจ็ด นะฮะก็สามารถ inbox กันเข้ามาได้นะครับที่ร้าน Sneaker and Running Thailand นะครับ ก็ สนใจรุ่นไหนเพิ่มเติมก็สามารถ inbox กันเข้ามาถามได้นะครับของอเมริกานะครับ วันนี้ร้าน Sneaker Running Thailand ก็ขอจบการรีวิวนะครับ Nike Lunar Glide ยู เอส เอ นะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ